สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับท่านเข้าสู่เกม Little Kitty Big City นะครับแมวดำผจญภัยในเมืองใหญ่นั่นเองนะครับตอนนี้ก็มาถึง part ที่ 4 กันแล้วนะครับมาเป็นกำลังใจให้น้องดีกว่าว่า part นี้น้องจะกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ภารกิจอีกมากมายที่ยังไม่ได้ทำนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวใน part นี้เราจะลองพาน้องกลับขึ้นตึกกันดีกว่านะครับว่าน้องจะกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเราจะเคลียร์ทางพี่ชิบะเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ชิบะเราไปสนใจกระดูกนะครับเดินผ่านหน้าก็ยังไม่สนใจเลยนะครับจำพี่ทานุกิได้ไหมไอ้ตรงท่อไอ้ที่หัวเขาติดท่อเขาบอกว่าถ้าใช้ขนนกมันจะเขาจะทำอะไรนะการละอวกาศใช่ไหมอยากรู้ว่าคือมันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวผมลองเอาขนนกไปให้พี่เขาก่อนนะครับเป็นยังไงวะอยากรู้ โอ้น่าตื่นเต้นมากขอฉันโอ้นี่เสียมารยาทจังโปรดมอบไปฉันนะโอเคเราให้ขนนกเข้าไปครับ เก็บขนนก3อันให้ทานุกินะครับโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เอาละเธออยากจะเห็นสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งที่บิดเบือนกาลอวกาศได้หรือยังล่ะ จงดูเวทมนต์แห่งวิศวกรรม โอมเพียงประตูวาร์ปอย่างเก๋สงสัยไหมว่ามันจะไปที่ไหน ท่อระบายน้ำไม่ใช่อีกต่อไปแสงวูบวาบที่เปล่งออกมานั้นไม่ใช่ไอ้น้ำของท่อระบายน้ำนะมันคือเวทมนต์ แล้วหมายความว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งของ petwork คุณจะหมายถึง network หรือเปล่าฮะ ไม่ใช่มันคือโครงข่ายแต่มันมีไว้เพื่อเธอพวกสัตว์เลี้ยง มันจะไปได้ที่ไหนหรออันนี้ยังอยู่ในช่วงทดสอบความเป็นไปได้อยู่เพราะงั้นมันจะไปได้แค่ตรงโน้น ตรงไหนอะแต่มันจะทำให้ลอดผ่านรั้วไปได้เพราะงั้นไม่ต้องมัวแต่อดความว้าวซ่าไว้โดดเข้าไปเลย โดดเข้าไปเลยเหรอ แล้วไปโผล่ตรงนู้นนะ คือไงอะ กระโดดเข้าไป ฟึบ แล้วบอกฉันด้วยนะว่ามันได้ผลหรือเปล่า ประตูวาร์ป <laughs> ฉันบอกว่าทาดา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้นบอกใบ้ผมอยู่เหรอ เดี๋ยวนะเธออยู่ไหน คือมันมืดสนิทเลยแล้วก็มีกลิ่นน่าตื่นเต้นฟังแล้วคิดว่าเป็นสถานที่ไหมฮะมืดสนิทเหรอโอ้โองั้นขอฉันลองใช้แบบสอบประเมินแบบสอบถามประเมินหน่อยนะโอเคมาเริ่มกันเลยคำถามที่1ตัวอย่างทดสอบมีลูกตาเป็นของตัวเองหรือไม่ทำไมผมถึงจะไม่มีลูกตาล่ะตัวอย่างทดสอบ นี่คุณยังไม่ทดสอบเลยเหรอ <laughs> เราเอาใช้คำถามนี้ด้วยกัน นี่คุณยังไม่ทดสอบเลยเหรอนี่เราต้องทำแบบสอบถามให้เสร็จก่อนนะเธอมีลูกตาหรือเปล่า <laughs> มีมั้งกับไม่มีมั้งไม่มีมั้งคำถาม2ตัวอย่างทดสอบมีระยางที่ใช้ประโยชน์ได้หรือไม่มีระยางที่ไม่มีประโยชน์ด้วยเหรอคำว่าตัวอย่างทดสอบอีกแล้วมีระยางที่ไม่มีประโยชน์ด้วยเหรอ ดูเหมือนตัวอย่างทดสอบจะไม่ให้ความช่วยเหลือทำไมเธอไม่ลองเคลื่อนที่ไปรอบๆสักหน่อยจะได้ดูว่าจะตอบคำถามเรื่องระยางยังไงดี นี่ไง ถังขยะ เหมียวอยู่ไหนโอ้เธอเข้าไปในถังขยะเหรอเนี่ยทำไมบอกกันตั้งแต่เนิ่นๆล่ะถังขยะถึงว่าทำไมมีกลิ่นคุ้นๆน่าตื่นเต้นมากนั่นหมายความว่าเพชรเวิร์กใช้การได้ฉันจะต้องปรับระบบปลายทางอีกนิดหน่อยบอกผมให้รู้อีกทีถ้าคุณทำเสร็จแล้วผมจะได้กระโดดแล้วกลับไปก็กลับไงฮะเดินทางกลับอ่ะกลับไปไหนก็กลับไปยังประตูวาร์ปที่แรกไงทานุกิน่าทึ่งมากใช่แล้วฉันรู้แล้วว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เธออยู่อีกฟากของรั้วที่ไม่สามารถปีนและอื่นๆได้อีกบอกไว้ก่อนฉันจะทำให้มันสามารถเดินทางกลับได้และเธอจะได้ออกสำรวจคุณคิดว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ฉันเคยเจอคำร้องเรียนนิดหน่อยตอนที่ฉันไม่ระบุเส้นตายให้ชัดเจนฉันจะติดต่อไปเมื่อปรับปรุงจนพร้อมให้ตัวอย่าง ผู้ช่วยวิจัยการทดสอบ บายแล้วคือกูว่ากลับไม่ได้ คือพี่เขาทิ้งเราไว้อย่างนี้เลย โอ้โห อ๋อนี่เรามาอยู่อีกฟากแล้วนะครับตรงนี้ ผมขอดึงกลวยก่อน ปึ๊บโอเคมี แง้ม มีวิบวับมีวิบวับ ปึ๊บ โอ้ยมันไปกระเด็นมันกระเด็นเข้าไปในนั้นโอ้โห นี่เรามาอยู่อีกฟากแล้วนะครับตอนนี้ขอสำรวจก่อนละกันครับว่ามีอะไรบ้างโอ้มีพี่ชิบะอยู่ตรงนู้นนะครับ มีพี่ชิบะอยู่ตรงนู้น โอ้โหตอนแรกว่าจะกลับบ้านสุดท้ายไม่ได้กลับ ลงไปตรงนู้นฮึบโอ้ได้อยู่ได้อยู่ มาแตะหน่อยตรงนี้ ชืบได้เป็น หมวกนิรภัย <laughs> นี่คือเจ้าที่รักษาความปลอดภัยตัวน้อยขนปุยเดี๋ยวนะขอลองเปลี่ยนหน่อย ขอลองเปลี่ยนหน่อย หมวกนิรภัยอันนี้นี่โอเคสวมใส่ <laughs> โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้มาคุมไซต์ก่อสร้างเหรอลูกตรงนู้นเหมือนจะว่าเหมือนว่าจะมีนกอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนู้นโอเค คืออะไรอะ ศิลปินในวงการคืออะไรอะนี่โทรศัพท์แล้วไม่โทรศัพท์มันเป็นเงี้ย อะไรอะผึ้งเหรอด้วง โอ้ไม่นะโอ้ไม่ คุณเป็นอะไรไหม แล้วฉันดูโอเคไหมอะขอโทษขอโทษขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะแขวะ ไม่เป็นไรฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันทำเรื่องผิดพลาดมากใหญ่ใหญ่มโหฬารเบิ่มๆเลยแหละ ถ้าระบายออกมาจะช่วยได้ไหมฮะ คงงั้นมั้งแต่มันเหมือนจะใหญ่กว่าเกินกว่าที่ลูกแมวตัวเล็กๆจะช่วยได้ ฉันหมายถึงเรื่องที่ผิดพลาดไปน่ะมันยิ่งใหญ่กว่าแฮชแท็กใน X อีกอะไร ยังไงนะเพราะว่าฉันจะใส่แฮชแท็กขยันฝุดแฮชแท็กเลื่อยขาเก้าอี้ทัฟฟี่บนโซเชียลมีเดียยังไงได้ยังไงถ้าโทรศัพท์มันเจ๊งไปแล้ว โทรศัพท์ อะไร อันที่มันวางอยู่ข้างฉันนี่ไง อ๋อโอ้นุชของผมก็มีอยู่อันนึงนะแต่ไม่เละเท่านี้ปกติของฉันก็ไม่เละฉันทำมันตกลงไปในคอนกรีตมันที่ยังไม่แห้งนะทอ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 แปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าหัวเราะหนักมากนะอ๋อทอทอทอคือพิมพ์บนคีย์ไทยคือเลข5 <laughs> แต่คุณต้องไม่หัวเราะสิคุณกำลังเศร้าอยู่ อ๋อแต่ฉันจะพูดว่าทอทอทอเวลาที่ฉันเศร้านะ เธอจะได้ไม่รู้ว่าฉันเศร้าอยู่หรืออย่างน้อยก็แค่ในความคิดอะนะเข้าใจแล้วทอทอทอ <laughs> เข้าใจแล้วทอทอทอใช่เหรอ และการโทรศัพท์ตกก็คือสาเหตุที่ทำให้คุณอารมณ์เสียใช่ไหมใช่แล้วฉันต้องใช้มันทำงานทัฟฟี่จะต้องไล่ฉันออกแน่ถ้าฉันซ่อมมันไม่ได้ใครคือทัฟฟี่เหรอหล่อนเป็นบอสของฉันน่ะหรือหล่อนก็คงเป็นถ้าหล่อนใจค่าจ้างฉันเธอเป็นดาวเด่นเป็นปรากฏการณ์เป็นฝันร้ายฉันคิดว่านิตยสารเฟิร์บเรียกเธอว่ามหาเศรษฐีที่ขนปุยที่สุดในอินเทอร์เน็ตฝันร้ายที่มีขนปุยเดี๋ยวนะทัฟฟี่คือแมวงั้นเหรอไม่ทัฟฟี่คือคุณแมวตั้งหากล่ะทอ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 นั่นไงหล่อนข้างบนโน้น ไหนวะ อ๋อ ผมรู้จักหล่อนผมเห็นหล่อนในโทรศัพท์ของนุชผม หล่อนมีบ้านสวยๆแล้วก็มีชุดดีๆแล้วขนนุ่มที่สุดฉันเป็นคนเลือกชุดพวกนั้นและฉันก็ออกแบบทรงขนนั่นอันที่จริงฉันมาที่นี่เพื่อมองหาแรงบันดาลใจตอนที่ฉันทำโทรศัพท์หล่นไม่มีโทรศัพท์ก็หมายถึงไม่มีอินเทอร์เน็ตและไม่มีอินเทอร์เน็ตก็หมายถึงไม่มีคอนเทนต์ใหม่ของทัฟฟี่โพสต์ให้แฟนๆได้รู้กันนั่นเป็นข่าวร้ายเลยเราต้องซ่อมมันผมขอคิดก่อนผมรู้แล้วผมจะหาโทรศัพท์ใหม่ไหมคุณเธอทำแบบนั้นได้เหรอคิดว่าได้ฮะพวกนุชมีโทรศัพท์กันอย่างน้อยคนละหนึ่งเครื่องอยู่แล้วเราก็แค่ไปยืมมาสักอันพวกเขาชอบทัฟฟี่พวกเขาต้องยินดีช่วยอยู่แล้วรอผมอยู่ที่นี่นะบีเทิลผมไปหาโทรศัพท์แป๊บเดียวเดี๋ยวผมกลับมาทอทอทอขอบใจเราไปเอาโทรศัพท์มนุษย์ฮะนี่ไงนี่ไง เจ๊ขอเจ๊คนนี้ ฮึบขอโทรศัพท์หนะครับขอบคุณครับ เปลี่ยนมือถือให้บีเทิลครับเธอทำได้ขอบใจมากๆเลยนะเธออยากได้อันเก่านี้ไหมล่ะมันใช้ถ่ายรูปได้อยู่นะแค่ใช้ส่งอีเมลกับอย่างอื่นไม่ได้อีเมลคืออะไรหรอเธอไม่เคยส่งอีเมลหรอผมคิดว่าไม่นะงั้นเธอก็ไม่เคยใช้ CC เธอรู้จักวลีที่ว่าตามที่ได้เรียนแจ้งมาแล้วในข้อความก่อนหน้านี้ ไม่อะถึงแม้ว่าผมจะเลียปากก่อนพูดทุกข้อความจากนี้ไปผมจะลองเก็บไปคิดดูเธอนี่เจอแต่ชีวิตสุขสันต์อะไรอย่างนี้นะเจ้าเหมียวยังไงก็ตามนี่โทรศัพท์ของเธอ <laughs> โทรศัพท์ชุบคอนกรีตโทรศัพท์ชุบคอนกรีตตอนนี้คงไม่ smart แล้วมาเราลองกดดูครับ โอ้ยนี่ไงมันเป็นโหมดถ่ายรูปได้ แชะ อ๋อนี่ไงลองกลับไปที่บ้านของเราดีกว่ามาดูว่าผมจะสามารถที่จะกลับขึ้นไปได้หรือยังนะฮะ มาลองดู อ่ะเฮ้ยตกใจหมด <laughs> สวัสดี ตัวอย่างทด ผู้ช่วยงานวิจัยที่เคารพฉันจัดการให้ Petwork เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว ไวมาก ที่จริงต้องไวกว่านี้ แต่ดันพบปัญหากับกาลอวกาศ เล็กน้อย แต่ไม่มีอะไรต้องกังวล เล็กน้อยยังไงฮะ ในโครงการระดับ multiverse แบบนี้ถือว่าเล็กน้อยมาก แค่ท่อน้ำที่ระเบิดในอนาคตของอีกจักรวาลไหลย้อยมาในอดีตของอีกจักรวาลอ่ะ เดี๋ยวนะฮะ เพราะงั้นถึงมีน้ำพวกนี้ออกมาเหรอ เมื่อเลยกลายเป็นว่าฉันต้องใช้กาลอวกาศเชิงเส้น แทนที่ฉันจะใช้กาลอวกาศ quadratic อยากจะขำ เธออยากจะทดสอบมันไหมล่ะ มันเจ๋งมากเลยนะ และฉันก็ต้องการตัวอย่างทด เพื่อนเพื่อช่วย ตัวอย่างทดสอบผมไม่มั่นใจเลย <laughs> ไอ้คราวที่แล้วก็ไอ้นี่เราก็บอกเลย ผมไม่มั่นใจเลยฮะนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงเปลี่ยนมาใช้คำว่าเพื่อนแทนยังไงล่ะ ยังไงก็เสี่ยงอยู่ดีอ่ะ แต่ความเสี่ยงมันก็แค่วิธีการอธิบายความตื่นเต้นของพวกคนที่มองโลกในแง่ร้าย ยังไงก็เถอะ ถ้าเราทำให้สิ่งนี้ใช้งานได้ เธอก็จะสามารถเป็น fast travel ไปได้ทั่วเมือง อ๋อ fast travel เหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมเอาด้วยแล้วกัน <laughs> มัน fast travel อ่ะ อย่าเพิ่งปฏิเสธนะ ฟังฉันก่อน แต่ผมบอกว่าเอาด้วย อย่างแรกมันมีเดี๋ยวว่าเลยนะ ผมบอกเอาด้วย จริงเหรอ ผมเป็นแมวช่างสงสัยน่ะ เย่น่าตื่นเต้นสุดๆ เธอจะไม่เสียใจแน่นอน คุณอยากได้ขนนกอีกไหม ตอนนี้ยัง การเดินทางของเธอไม่ได้ไกลมาก และฉันยังมีของเก่าเหลืออยู่ โดดเลย ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่ มั่นใจ 100%จะหมู่หรือจ่า <laughs> เกินจะ warp จะแวะกลับบ้านเลย โอ้ เออ ไม่เป็นไร ลอง warp ดูฮะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้เธอนี่นะ เธอกลับมาแล้ว ฉันนึกว่า ฉันทำให้เธอตกใจ ตอนนี้ฉันกระโดดเกาะหน้าต่างซะแล้ว นี่คุณเองเหรอ โล่งไปที คุณทำให้ผมตกใจนิดหน่อย เออโทษที โทษที ฉันแค่ตื่นเต้นมากไปหน่อยที่มีคนมาเยี่ยม คุณเป็นหมาใช่ไหมฮะ เป็นหมาที่ดีดีดีมากด้วย นุชของฉันบอกนะ ยินดีที่รู้จักอย่างเป็นทางการฮะ ผมไม่รู้ว่ามีคำเรียกหมาที่ดีดีดีมากด้วยมาก่อนเลยอ้องั้นเธอควรต้องรู้ฉายา อื่นของฉันไว้ด้วยแบบ เจ้ามันฝรั่งนุ่มนิ่มหนุบหนับ หรือเต้าก้อนปุกปุยดุกดุยเป็นแลน <laughs> ฉายา อันหลังไม่น่าใช้ฉายานะ คงใช้กันกว้างขวางแน่ ผมเดี๋ยวก่อนนะ คุณบอกว่าเจ้ามันฝรั่งนุ่มนิ่มหนุบหนับ ใช่แล้ว นุชของผมก็เรียกผมแบบนั้นเหมือนกัน โอ้ย งั้นนั่นจะต้องเป็นฉายายกย่องที่ใช้สัตว์เลี้ยงหลายกลุ่มแน่ๆ ยินดีรู้จักนะสหายโปเตโต้ เช่นเดียวกันฮะ ยังไงก็ตามนี่เป็นการพูดคุยที่สนุกมาก ผมหวังว่าคุณจะมีวันที่ดีนะฮะ เออ อย่าเพิ่งไป มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นนะเธอช่วยฉันหน่อยสิ Little Potato แกผมช่วยอะไรเหรอ ฉันทำลูกเทนนิสหาย เอ๊ะ ลูกเทนนิสของฉันหายไป เข้ามานี่สิ ฉันจะให้เธอดู ตรงนี้มันคือจุดเริ่มต้นนี่นา ใช่ คือจุด <laughs> ใน part แรกเลย ดูสิ ไม่มีลูกเทนนิสเลย โอ้โห แต่ข้างหลังนั่นคือแบบ <laughs> มีหลายลูกมากเลยนะ ผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นคำถามโง่ๆฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่อยู่ที่ข้างหลังคุณเหรอ อะไรนะ โอ้ พวกนี้ไม่ใช่หรอก พวกนี้เป็นลูกเทนนิสที่ฉันชอบเฉยๆ ฉันกำลังพูดถึงลูกเทนนิสที่ฉันชอบมากๆเป็นพิเศษนะมันไม่เหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นกับพวกมันเหรอฮะ โอ้ คืองี้นะ ทานุกิสร้างของขวัญให้ฉัน อ๋อ ให้ผมเดานะ มันเป็นเพราะของอันนั้นหรือเปล่า ตอนแรกก็ไม่ใช่หรอก มันเจ๋งเลยแหละ เธอสามารถเอาลูกเทนนิสใส่เข้าไปแล้วมันจะโยนลูกเทนนิสออกมาให้ฉัน ตอนที่นุชออกไปทำงานฟังดูดีมากเลยฮะ มันสมบูรณ์แบบเลย สักระยะหนึ่งนะแต่วันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นมา ลูกเทนนิสพุ่งไปทั่ว แล้วจากนั้นก็มีไฟลุกขึ้นมานิดนึง ฉันตามพวกมันส่วนใหญ่กลับมาได้ แต่อีก3ลูกที่ฉันชอบมากยังหาไม่เจอ แล้วเครื่องนั้นนะฮะ ฉันฝังไปแล้ว แต่อย่าบอกทานุกินะ หล่อนคงเสียใจแย่ แล้วก็ได้โปรดได้โปรด ได้โปรดเลย ช่วยตามหาลูกเทนนิสลูกโปรดของฉันได้ไหมอ่ะ ฉันจะขอบใจมากๆเลยนะ แน่นอน แต่ผมจะรู้ได้ยังไงอ่ะว่ามันเป็นลูกเทนนิสลูกโปรดของคุณ ไม่ใช่ว่าลูกเทนนิสก็หน้าตาเหมือนกันหมดเหรอฮะ ไม่ใช่หรอก แต่ละอันมันมี detail รายละเอียดที่ต่างกัน กลิ่นรสชาติเนื้อสัมผัส ถ้าเป็นอย่างนั้นผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถแยกอันที่ชอบออกจากกัน อันที่เฉยๆได้หรือเปล่า ลูกเทนนิสที่ฉันชอบจะมีแถบสีรุ้งสดใส โอเค ถ้าเป็นคำอธิบายแบบนี้ผมพอเข้าใจได้ฮะ ถ้าผมหาเจอผมจะเอามาให้คุณนะ รบกวนด้วย เธอแค่เอามาใส่ไว้หลุมตรงหน้าฉันนี่แหละ ฉันจะได้ปกป้องมันได้ ได้เลย Big Potato เธอสุดยอดมากเลย Little Potato เฮ้ย อะไรอ่ะ งีบหลับ <laughs> งีบหลับในบ้านหมาเฉย โอ้ยดำเอ้ยลูก แมวนักงีบนะฮะ 6/7 แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราไปตามหาลูกไอ้นี่ให้เขานะครับ ลูกเทนนิส นี่ไง สีลุงใช่ไหม นี่ไง มันไม่ลงอ่ะทุกคน นี่ไง ลงได้ละ แล้วก็นี่แน่ โอเค ไปแล้วอีกหนึ่งลูก มันข้ามไม่ได้ครับ เราต้องเลี้ยงไป โอเค ได้2ลูกที่2แล้วครับ ขาดอีกลูกนึงฮะ ลูกสุดท้าย ยังไงเดี๋ยวที่เหลือมาหาให้นะพี่ <laughs> นะพี่ชิบะ เดี๋ยวจะมาหาให้แล้วกันฮะ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอคุยกับ ที่นี่เป็นทางสู่เพชรเวิลด์ฉันต้องการขนนกเพื่อเพิ่มพลังให้มัน มีบ้างไหม มีฮะ นี่เลย perfect โอเค เป็น fast travel หุยเฟี้ยวอ่ะ แต่ต้องใช้ขนนกนะครับ อ๋อ ขนนกเอาไว้เหมือนเป็นตังแบบว่าขอผ่านทางหน่อยครับอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองกลับบ้านเราก่อนแล้วกันนะครับ ลอง test ก่อนว่าเราจะสามารถกลับขึ้นบ้านเราได้หรือเปล่านะฮะ ภารกิจยังไงเดี๋ยวตามหาบอลค่อยไปตามหาแล้วกันฮะ กลับขึ้นไปหาแม่ก่อน โอเคครับ ไปต่อฮะ แม่เขาก็ไม่ตามหาเราเลยเนาะ เจ้าของก็ไม่ตามหาเราเลย แบบลูกหายนะเนี่ย อุ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะอุ้ยวิบวับเต็มเลย มีคนไหมอ่ะ ผมขอเก็บวิบวับหน่อยแล้วกันฮะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะข้างนอกนี้เป็น โอ้โห เพียบ วิบวับเพียบเลย แล้วข้างบนคืออะไรวะน่ะ ฮะ ตัวอะไรวะน่ะทานุกิ แล้วต่อจากนั้นนะท่อน้ำทั่วเมืองก็เริ่มระเบิดแล้วไทม์ไลน์ที่วางไว้ก็เละเทะไปหมด เกิดเรื่องขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ฉันคิดว่าก็จะต่อท่อน้ำให้กลับมาเหมือนเดิมแต่หมาฝรั่งมันทนไม่ได้นะตลอดนะสิ แล้วตอนนี้ทั้งเมืองก็ถูกน้ำท่วมและหวัดดีฮะโอ้เธอเองเหรอเจ้าเหมียวขอโทษฮะทำคุณตกใจหรือเปล่า โอ้นิดนึงอ่ะฉันไม่ค่อยเห็นใครขึ้นมาบนนี้มีแค่โต๊กโตกับฉันโอ้ว้าวนั่นโต๊กโตจริงงั้นเหรอ ไม่รู้สิแต่ฉันบอกได้เลยว่า ยังไม่น่าใช่ ธุรกิจผมละอายใจจังที่จะถามคุณว่าแต่ ว่าทำไมถึงบอกว่ายังเป็นคำถามที่ค่อนข้างง่ายนะทุกวันฉันขึ้นมาบนนี้เพื่อกินมื้อกลางวันและพูดคุยกับต๊กโต ถ้าเขาตอบฉันเมื่อไหร่ ฉันก็จะรู้ว่าเขาเป็นของจริง แล้วถ้าเขาไม่ตอบอะฮะ ก็อย่างนั้นก็ยังต้องหาที่กินมื้อเที่ยงแล้วก็คิดเรื่องต่างๆอยู่ดีตรงที่ยื่นออกมาให้อาบแดดได้ดีออกนี่นะ สมเหตุสมผลดีฮะ พื้นที่ยื่นออกมาตรงนี้ของคุณเหมือนกับริมหน้าต่างของผมเลย พอพูดขึ้นมาแล้วก็โอ้จริงด้วยขอโชคดีกับการปีนนะขอบคุณฮะแล้วโชคดีกับต๊กโตด้วยขอบใจว่าฉันจะบอกให้เธอรู้ถ้าเขาตอบอะไรกลับมา โอเคขอบคุณครับไปต่อโอ้ย อยู่ดีหนู spin right round เฉยเลยห้องเราอยู่ตรงนู้นนะฮะเฮ้ยลูกเป็ด4ตัว ทำไมมันมาอยู่บนนี้วะเนี่ย เราต้องกลับห้องให้ได้ ใกล้ถึงบ้านหรือยังเนี่ย ใกล้ถึงบ้านแล้ว ต้องไปซ้ายไปขวาวะ ไปซ้ายแล้วกัน ฮึบโอเค ถึงบ้านยังถึงบ้านแล้วทุกคน ทุกคนถึงบ้านแล้ว เย้ กลับมาแล้วฮะ เฮ้ย เรียบร้อยฮะพาน้องกลับบ้านได้แล้ว อุ้ยน่ารักจังเลยลูก อย่าลืมปลอกคอนะต้องใส่ปลอกคอครับไม่ได้โอเค คุณชื่ออะไรเจ้าเหมียวน้อยโอเคผมก็ตั้งชื่อให้มันครับชาชูแล้วกันนะน้องชาชูโอเค น้องชาชู ปลอกคอประจำตัวมันบอกว่าชาชูนั่นเองนะครับ เรียบร้อยเอ้ย น่ารักจังเลย เฮ้ยพี่กา <laughs> เจ้าทำได้ ผมทำได้ แล้วดูสินุชของผมให้รางวัลผมด้วย มันเขียนว่าไงนะ มันเป็นชื่อของผม ชื่อจริงของเจ้างั้นหรือ ข้าชอบนะ ข้าชื่อว่าคราวฟอร์ด โคทรอปที่3โอ้ผมควรเรียกคุณด้วยชื่อนั้นแทนอีกาดีไหมฮะ ไม่อันที่จริงข้าขอยืนการที่จะไม่ให้เจ้าทำแบบนั้น แล้ว นี่เป็นการลาจากกันแล้วใช่ไหม อะไรนะ ต้องไม่ใช่อยู่แล้ว เจ้าสามารถไปลงมาแล้วมาเยี่ยมเราได้เสมอเมื่อไรก็ได้ที่เจ้าต้องการอันที่จริงไปกันเถอะ ยังมีสิ่งที่เจ้าต้องทำเหลือตั้งเยอะวิบวับก็ต้องหาพวกอีกาที่ดียังมีอยู่ เพื่อรอให้เจ้ามอบมันให้ <laughs> อันที่จริงข้าได้เขียนตำแหน่งไว้บนแผนที่ของเจ้าแล้ว เจ้าจะได้ไม่ลืม เดี๋ยวผมจะลองไปตรวจดูฮะ อีกาแต่ก่อนอื่น ผมอยากจะไปสนุกกับจุดนอนงีบที่ผมชอบทั่วเมืองนี้ก่อน เข้าใจแล้ว งั้นไว้เจอกันฮะอีกา แน่นอน อย่าลืมวิบวับด้วย บ้านแสนรัก โอ้ยเรียบร้อยฮะ บ้านแสนรักครับ ขอบคุณสำหรับการเล่น จบแล้ว <laughs> จบแล้วนะครับใน part ที่ 4 นี้ พาน้องกลับบ้านได้แล้วครับ ก็เนื้อเรื่องจริงๆ แค่เราเก็บปลาให้ครบ 4 ตัวแล้วก็กลับขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะง่ายอยู่แต่ว่ามันก็ยังมีอย่างอื่นที่ให้เราได้ทำอีกเยอะเลยนะครับ ในเมืองไม่ว่าจะหาเก็บลูกบอลไปทำเอาอันนู้นไปเก็บอันนี้คือมันมีเยอะมากครับมันมีเยอะมากระหว่างทางนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นนั้นจะไปทำอะไรบ้างนะครับขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ part แรกจนถึง part นี้นะครับผมขอบคุณที่อยู่มาด้วยกันดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย น่ารักมากๆนะครับ โอ้แล้วมันเพลงมันเพลินมากมันฮิวใจเหมือนกันนะมัน ใครที่ได้ดูตั้งแต่ part แรกก็จะรู้นะครับว่าแมวดำผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้อีกทีแล้วกัน นี่เลย น้องจริง ๆ น้องชื่อชาเขียวนะครับ แต่ว่าคนที่บ้านจะเรียกว่าชาชูบ้าง ชาดำบ้างเพราะตัวมันสีดำนะฮะแต่ว่าก็ปกติก็จะเรียกว่าน้องชานะครับ ชาชา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาในเกม Little Kitty Big City นะครับ ถึงมันจะสั้นนะครับ แต่สนุกแล้วก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับ เล่นได้เรื่อยๆย้ำว่าเล่นได้เรื่อยๆจริงๆ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ถ้ามีเกมเนื้อเรื่องน่ารักน่ารักดีๆ สนุกสนุกแบบนี้ก็จะมาเล่นให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุก Member ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ น้องเหมียวขอ bye bye ครับ bye bye ครับพี่ๆ เจอกันครับ